อย่างหนึ่งก็คือต้องเรียกว่าเห็นคุณค่าเขาก่อน อย่างแรกคือเราเห็นคุณค่าเขาเราต้องรู้ว่าเขามีค่ากับเรา แล้วเราก็ปฏิบัติกับเขาที่เรียกว่าให้อิสระในการทำงาน ไม่คอยไปจ้ำจี้จ้ำไชนะครับ คุยกันที่ผลลัพธ์นี้ต้องเป็นเรียกว่าคนที่เป็น talent เนี่ยให้ความพิเศษในการที่จะ challenge ด้วยหลายๆคนนะครับ เราก็พยายามที่จะ assign งานที่บางอย่างเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว เราก็ชมอยู่เสมอว่าทำสิ่งเหล่านั้นได้ smooth โดยที่เราไม่ต้องคอยตาม ก็มีการ reward เช่นหลายๆคนไม่ต้องถึงปีเราก็มีการปรับเงินเดือนให้เสมอ หรือว่าอาจจะมี incentive ให้เป็นกรณีพิเศษ หรืออาจจะต้องมีการเลี้ยงข้าวรอบนอกอะไรพวกนี้เราก็ต้องทำอยู่เสมอเพื่อเพื่อให้รู้สึกไม่ใช่แค่งานอย่างเดียวแต่มันคือความสนิทกันด้วย อยากให้มีความรู้สึกอย่างนี้ในในทีมที่เป็น core leader นะครับสามก็คือมี challenge ที่ท้าทายกว่าเดิม เชื่อว่าคนที่เก่งๆเนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือชอบ challenge ซึ่งอาจจะไม่ใช่แบบเวอร์เกินไปจนเขาไม่สามารถทำได้แต่เป็นอันหนึ่งที่ถ้าเกิดเขา achieve แล้วเขาสามารถที่จะขยับตำแหน่งหรือขยับเรื่องของรายได้มี reward กลับมาได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราให้กับกลุ่มของ leader เสมอครับ